There's a pyramid of power with eyes that can see it all. Cameras to capture your image at City Hall. Realize they listen whenever you make a
สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ Glacius ครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเทคนิคนะครับ การกันบียาวในด่าน Downtown นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกทีละจุดแล้วกันว่าที่ผมเล่นเป็นประจำเนี่ยมีตรงไหนบ้างนะครับ ครับผมไปเริ่มที่จุดแรกกันเลยครับ ครับ ตรงหน้ากล่องนี้นะครับ ให้เรายืนอยู่บนบนบนโขดหินนี้นะครับ แล้วก็เล็งไปที่หน้าต่างนะครับ ตรงหน้าต่างนี้นะครับ ในการเล็งตรงนี้นะครับ จะมีประโยชน์ก็คือ ถ้าเราเล่นในจังหวะแรกที่เราเกิดนะครับ จะทำให้เราเห็นฝ่ายตรงข้ามเข้ามาในห้องยาวในจังหวะแรกได้นะครับทำให้เราสามารถแจ้งแจ้งเพื่อนได้ว่ามีมีมีฝ่ายตรงข้ามมาบียาวกี่ตัวนะครับนะครับ จุดตรงนี้นะครับเป็นจุดที่คนที่ดักบียาวนะครับ หรือว่าคนที่จะมาตีครับ แล้วก็เป็นมุมที่วัดหัวกัน ในในมุมนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้เรายืนยืนไปทางขวาให้ได้มากที่สุดแล้ว แต่ว่าต้องเปิดมุมให้เห็นฝั่งตรงข้ามนะครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดมุมอย่างนี้นะครับ มันจะทำให้ตรงตรงตรงทางขึ้นรถเนี่ยยิงเราได้ ถ้าเรายืนตรงนี้นะครับ เราจะได้เปรียบว่าเขาจะต้องยืนชิดขวาไปเข้าเป้าเรานะครับแล้วเราก็สามารถหลบได้ในจังหวะที่ที่สมมติถ้าเรายิงจังหวะแรกไม่ได้ เราก็สามารถหลบได้ด้วยนะครับ จุดนี้นะครับ ก็เป็นจุดที่เอ่อเราจะสามารถเห็นฝั่งตรงข้ามครับได้ก่อน แต่ผมแนะนำว่าให้เรายิงยิงกระจกหรือยิงไม้ตรงนี้ทิ้งนะครับเพราะว่าคนที่เดินมาจากห้องไกลตรงที่เราเล็งไว้เนี่ยมันคือเขาจะไม่ค่อยอสังเกตคนที่ดักอยู่บนบอมบีนะครับแล้วมุมนี้ครับเป็นมุมที่สามารถ first shot ได้ในจังหวะแรกด้วยนะครับทำให้เรานั้นได้เปรียบมากๆเลยทีเดียว มุมนี้นะครับเป็นมุมที่ถ้าเเราไม่เราไม่วัดในจังหวะหลังรถเนี่ยเราก็สามารถที่จะเล็งตัวที่เดินมาตรงหัวรถได้นะครับในในจังหวะแรกก็สามารถ first shot ได้เช่นกัน หรือจะเป็นตัวที่เดินออกจากห้องยาวแล้วเราก็สามารถปิดปิดมุมเล็งแต่ประตูทางออกนะครับ เราจะสามารถยิงได้ก่อนอ่าฮะครับผมผมแนะนำว่าถ้าเราจะเล่นมุมนี้เนี่ยเราควรจะ เงียบหรืออย่ายิงเลยนะครับแล้วก็ถ้าเรารู้ว่าศัตรูเนี่ยจะมาโซนบียาว แน่นอนนะครับ ในจำนวนที่อาจจะมากกว่าหนึ่งตัว ถ้าเรา เราอาจให้เพื่อนดูดู หันมาดูว่าเอ้ยยาวจะทำแล้วอะไรเงี้ยครับให้เราปาดไปยิงในจังหวะสองได้จังหวะที่ฝั่งตรงข้ามกำลังจะทำเกมนะครับเราจะสามารถยิงศัตรูได้ในด้านข้าง ในจังหวะที่เขาทำเกมนะครับหรือเราจะรอยิงในจังหวะแรกที่โผล่มาจากหลังรถก็ได้นะครับ เราจะสามารถยิงได้จังหวะแรก หรือจะ รอยิงหลังรถถังถ้าเขามามาเนียนอยู่หลังรถถังนะครับเราสามารถยิงขาได้นะครับผมถ้าเรา กัน กันโซนโซนวียาวเนี่ย ไม่ไหวหรือว่าโดนลุม นะครับแนะนำว่าให้มาเล่นตรงโซนเสาหักนะครับเพราะว่าตรงมุมนี้เนี่ยมันจะเป็นมุมที่ ปล่อยศัตรูเนี่ยวิ่งวิ่งผ่านไปแล้วก็สามารถให้เพื่อนหันมายิงตอนที่ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยวิ่งผ่านได้นะครับ โดยการเล่นตรงนี้เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องยิงฝั่งข้ามให้ตายในจังหวะที่วิ่ง แต่เราให้แจ้งตำแหน่งได้ว่า เขาวิ่งผ่านไปกี่ตัวนะครับแล้วเราก็มารอยิงเขาในจังหวะเขาขึ้นมาจากบันไดหลังเพราะว่าเราจะได้เปรียบเขานะครับเพราะว่าเขาจะไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนแต่เราสามารถรอฆ่าเขาได้ตอนที่เขาขึ้นมานะครับ ก็ ขอจบการแนะนำเทคนิคการเล่นบียาวนะครับในตอนแรกเดี๋ยวตอนที่สองจะเป็นตำแหน่งไหนเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
There's a pyramid of power with eyes that can see it all. Cameras to